บรูโน่ แฟร์นันด์สรอดพ้นโทษแบน 3 เกม หลังล่าสุดแมนยูชนะอุทธรณ์โทษใบแดงที่เจ้าตัวได้รับมาจากเกมพ่ายสเปอร์สคาบ้านเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในการยื่นอุทธรณ์โทษใบแดงของบรูโน่ แฟร์นันด์สกองกลางกัปตันทีมคนสำคัญเรียบร้อย ตามการยืนยันจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ FA เมื่อวันอังคารที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ดาวเตะชาวโปรตุเกสวัย 30 ปีได้รับใบแดงโดยตรงจากจังหวะเข้าหนักใส่เจมส์ แมดดิสันกองกลางท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมลีกนัดล่าสุด ที่ปีศาจแดงแพ้ไก่เดือยทองคาบ้าน 0-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน ทำให้เจ้าตัวโดนแบนยาว 3 เกมทันที อย่างไรก็ตามล่าสุด FA แถลงกลับคำตัดสิน พร้อมยกเลิกใบแดงดังกล่าวตามการอุทธรณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งนั่นทำให้ปีศาจแดงสามารถใช้งานแฟร์นันด์ใน 3 เกมต่อไปที่มีโปรแกรมเจอกับแอสตันวิลล่าวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม เบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม และเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ